คนนิดมีกีวีฟรีดนะ แล้วก็ มีมะนาว บีบใส่นะ แล้วนี่จะเอาไปปั่นทำซอเบตซอเบตฟังไม่ผิดนะ เป็นซอเบตไม่ใช่เชอร์เบตนะทุกคน เป็นซอเบตกีวีมะนาว เลมอนโซดาด้วยใส่เลมอนโซดาไปตอนนี้ ปั่นสักแป๊บเดียวนะ เทนะทุกคน แล้วก็อันนี้เพื่อความสวยงามหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้พรุ่งนี้ตอนเขาแข็งตัวแล้วเขาจะช้ำไหม แต่เราก็ใส่ไว้ก่อนเนาะ นี้มาเจอกันค่ะ ปิดเป็นฝาโดมไว้นะทุกคน สวัสดีค่ะทุกคนพี่กาแฟสวัสดีค่ะ เช้าแล้วเร็วไปดูซอเบตของแม่กัน ไปไหมคะ เอาบ่นจะถอดเสื้ออ่ะเดี๋ยวแม่ถอดให้ลงไปข้างล่างนะคะ บอกว่าถอดเสื้อให้แล้วก็ไม่ออกไปเลยขนอยู่ในบ้านจ้า อยากถอดเสื้อเฉยๆตาแดงหัวข้างล่างใส่ฟิลเตอร์ มาดูซอเบตกัน สวยงาม มาดูกัน นี่ไง ที่เราจะแต่งให้สวยงามก็สวยอยู่นะ แข็งไปหมด เอาออกไว้ข้างนอกแล้วเดี๋ยวเราไปทำกาแฟกันดีกว่า ที่เรียกว่าซอเบตไม่ใช่เชอร์เบตนะ ไอศครีมถ้าเป็นเชอร์เบตเขาจะมีพวกนมเนยไขมันอะไรเงี้ย อันนี้เราไม่ใส่เลย เรามีแต่ผลไม้เนาะ มีกีวี มีมะนาวเลมอนโซดาเงี้ย ก็เลยเรียกว่าซอเบต ตั้งไว้งี้แหละ เดี๋ยวเราไป ทำกาแฟกันก่อน เพราะอันนี้มันแช่ข้ามคืนแล้วแข็งโป๊กโป๊ก <laughs> ต้องทิ้งไว้ตรงนี้แหละ หันไปมองเด็กก่อน <laughs> พี่ไม่มาจริงๆนะ แม่ก็จะใช้เครื่องบดแล้วนะ เมล็ดกาแฟคั่วเกรดพรีเมียมไปเลยจ้า ดูเม็ดเม็ดเม็ดพรีเมียมสุดๆ หนึ่งกำมือ ใส่สองกำมือนะทุกคน หอมทะลุมาเลย นี่ก็ใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์นะ 60 มิลลิเมตร เบอร์ 6 สำหรับโม่ก็พอร์ต3ช็อต ขอละเอียดหน่อยคนนี้ <laughs> ได้จ้าแปะไว้แบบนี้นะ ส่วนน้ำนี่ก็ ขีดน็อตด้านในด้านล่างนี้ถ่ายให้ดูประมาณนี้ มันหอมมากเลยอ่ะทุกคนขออย่างละเอียดใช่ไหม <laughs> อาตักใส่ให้ดู ใส่แล้วก็ค่อยทำกดไปเบาๆนะ ใส่ให้หมดก่อน เห็นไหมเอาจนหมดเกลี้ยงเลย ขอละเอียดก็ดูไปทีละขั้นตอนนะบางทีนี่ก็ข้ามขั้นตอนนั้นนี่นู่นเพราะทำทุกวันเงี้ย ตัดตอนไปที่ตั้งเตาเลยอะไรเงี้ย อันนี้นะวันนี้ละเอียดก็ กดเบาๆนะเดี๋ยวเขาไม่ขึ้นเพราะเราใส่กระดาษแผ่นกรองฟิลเตอร์ด้วยเมื่อกี้เผลอกดแรงด้วย <laughs> แล้วก็เกลี่ยขอบนี่ เกลี่ยขอบอีกครั้งหนึ่งแล้วก็วาง แล้วก็นี่หมุนมาหมุนให้ลงล็อก <laughs> แต่อย่าพอเรือ แล้วก็ไปตั้งเตากันเลยค่ะ ดี เร่งไฟสูงสุดเบอร์5แล้วก็รอค่ะทุกคน เรียกตามมาแล้วดีเราบดกาแฟแล้ว รอกาแฟต้มหอมๆไปเล่นปีนต้นไม้ก่อนไหมคะ ดู เดี๋ยวแม่พาไปปีนต้นไม้ ไม่ปีนต้นไม้แต่ก็อยู่ใต้ต้นไม้แหละ <laughs> ใต้ต้นลิ้นจี่
นี่ไง นี่ไงคะ ไงอยู่นี่นะ
โอ้โหโอ้โหสงบเงียบเรียบร้อยแต่ยังร้อนอยู่นะจ๊ะทุกคนเนียนละมุนหอมมาก ไปทำเมนูกันเมนูของเราชื่ออะไรนะวันนี้ยาวยาวชื่อโอ้ทิ้งไว้นานเริ่มละลายแล้ว ชื่อว่ากาแฟซอเบต กีวีมะนาวเลมอนโซดาโอ้โหสุดยอดจำได้ แต่เหลืออีกขั้นตอนนึง นี่จะเทกาแฟลงไปในนี้เลยจ้าทุกคนเทร้อนๆไปที่ตกแต่งสวยงามเนี่ยนะอุ้ยคงไม่เป็นไรอุ้ยหอมมากเลยทุกคน สุดยอดเลย เอาบาดักชิมกับเด็ก เกาะอย่างนี้น่าจะชิมได้อยู่เนาะ มองไปบนต้นไม้อีกแล้วได้เวลา ชิม แล้วค่ะทุกคน เปิดได้ไหม อุ้ยหอมมาน้ำลายสอขอดู กาแฟเข้ม หอมแต่แบบ ละมุนมากเลย หอมกาแฟแล้วก็ หอมกีวีตามมาทันทีเลยเหมือนกันนะ รสชาติกีวีก็ปนมาแล้ว ดีนะที่ตอนที่เราปั่นก่อนทำซอเบต เราปั่นไม่เยอะเขามีเม็ดของเขาอยู่ ถ้าปั่นโดน เม็ดเขาละเอียดเขาจะขมมีความขม อร่อยมากเลยอ่ะ มีแบบว่า กลิ่นมะนาวกับเลมอนโซดามาด้วยแต่ว่า ความเปรี้ยวหายเกลี้ยงเลยเพราะว่า กาแฟเจออะไรที่มันเปรี้ยวๆ จะกลายเป็นหวานละมุนทานได้ง่าย เย็นสดชื่นพี่จ๋า แม่อยากตักอันนี้กินอ่ะ <laughs> เอามุดอยู่นะ แม่อยากตักอันเนี้ย ตัวซอเบตนี่ มา อยากตักกินตรงตัวซอเบต เย็นสดชื่น เข้ากันลงตัวทุกอย่างเลยนะ สดชื่นอร่อยมากพี่กินไม่ได้ค่ะ น้องอยากกินอ่ะ <laughs> กินไม่ได้หรอกกินไม่ได้ อร่อยมากเลยเดี๋ยวขอไปจัดการที่กาแฟก่อนแล้วมากินต่อให้เกลี้ยงเลยค่ะ